สาม ขัณฑผุลริยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระขัณฑผุลริยเถระ พระขัณฑผุลริยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สิบสอง พระสถูปของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าผุสสะ ได้มีอยู่ในป่ามหาวัน ในครั้งนั้นต้นไม้ก็งอกขึ้นโขลงช้างพากันมาหักราน สิบสาม ข้าพเจ้าได้ทำที่ขรุขระให้ราบเรียบแล้วใส่ก้อนปูนขาว ยินดีด้วยคุณของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้เป็นที่เคารพของโลกทั้งสาม สิบสี่ ในกัปที่เก้าสิบสองนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการใส่ก้อนปูนขาว สิบห้า ในกัปที่เจ็ดสิบเจ็ดนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสิบหกชาติพระนามว่าชิตะเสนะ สมบูรณ์ได้รัตนะเจ็ดประการมีพลานุภาพมาก สิบหก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระ ขันธผุลลิยะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ขันธผุลริยะเถราประธานที่สามจบ.